มีเงิน4 ล้าน 5รถ buggy ลองมาวิ่งดิ สัก5 ล้านจะ buggy ก็วิ่งไม่เร็ว มัน control เป็นไงบ้าง นี่ยังแต่งไม่สุดเลย มันก็เป็นรถที่เบาดีนะ ก็เหมาะกับทะเลทรายมากกว่ารถแรลลี่ แล้วเราจะแต่งรถ buggy ให้สุดไปก่อน ลองแต่งรถ buggy ดิ อะไร อยากได้รถแข่งไปรถแข่งก่อน รถแข่งดิ อยากได้รถแข่งวิ่งแรงไหม โอ้ ได้เชื้อเพลิง2 อันได้ขับ4แต่งดิ แต่งสุดเลย โอ้ แต่งเครื่องได้สุดแล้วอะไรวะ จะได้แล้วเนี่ย โอ้ช่วงล่างสุดยางสุดไหม เออ อาบแดดบ้างก็ได้แล้ว สุดไม่สุดโอ้ ตังไม่พออีกนิดเดียววะ โอ้ยแค่หมื่นเดียว ก็ได้สเต็ป9แล้ว อุ้ยเพิ่ม5 ล้านพอซื้อรถแข่งเลยเนี่ยดูที่รถแข่งจะไปถึงเลเวล17ได้ไหม เอ๊รถแข่งกับรถแรลลี่นี่ใครแรงกว่ากันเนี่ย สงสัย รถแข่งจะแรงกว่า รถแข่งแรงกว่าโดดไกลกว่าลอยไกลกว่า แต่ดูยางนี่โอ้ดึงก็ดีกว่า หน้าก็ไม่ค่อยเช็ดเดี๋ยวลองดูด่านท้ายๆนี่ เลเวลท้ายๆ <coughs> น้ำมันก็ไม่ค่อยกินเพราะได้ประหยัดน้ำมันสองกระปุกเลย ตอนที่แต่งรถเอ้ยตอนที่ซื้อรถ